หนองบัวลำภูค่ะท่าน กราบนอบน้อมนะคะอภิมหาบารมีบรมครูครูพ่อใหญ่ครูแม่ใหญ่เจ้าค่ะ วรรณานะคะได้รับหนังสือนะคะ จากโรงพยาบาลให้ไปตรวจเลือดซ้ำนะคะ แต่พอได้รับหนังสือนะคะ ก็นึกถึงคำที่นะคะท่านพ่อครูใหญ่นะคะ ได้เคยสอนไว้ว่าหนังสือที่เรารับมานะคะ มันเป็นเพียงตัวหนังสือมันมาจากกระดาษที่ว่างๆว่างๆนะคะ พออ่านจบนะคะ ก็ ไม่ได้มีสภาวะอะไรมากนะคะ ก็บอกว่าเป็นเพียงตัวหนังสือที่มันมาจากความว่างเฉยๆนะคะ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะคะ ก็จะวิตกกังวลมากเลยค่ะท่าน ขอรับคำแนะนำจากท่านค่ะ
นะดีงามนะ ก็เหมือนกับ กระดาษเนี่ยนะเป็นแผ่นกระดาษขาวๆไม่มีอะไรเลย แล้วเขาก็ เอาสีดำไป แต้มแต้มพิมพ์พิมพ์แต้มพิมพ์มาแล้วก็ส่งมาให้เราอย่างเงี้ยใช่ไหม พอเราอ่านตัวหนังสือปลื้ดมา แล้วก็สังขารปรุงแต่งไปตัวหนังสือไป แต่เราไม่รู้เลยว่า กระดาษ ความว่างเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังใช่ไหม ถ้าไม่มีความว่างอยู่ตัวหนังสือก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ และจริงๆแล้ว พอมันเกิดขึ้นมาเสร็จ พอเราอ่านเสร็จมันก็ดับไปนั่นแหละ ก็ถือว่า ดีงามนะ อันนี้มาสเตอร์ก็ เคยสอนไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆเนาะ แต่ก็ มันมีอยู่อีกนิดหนึ่งว่าสมมุติว่า มีคน มา มีหนังสือมาก็ได้เอามาบอกเราก็ได้ มาเลยกลับมาถึงบ้านเลย ก็บอกว่า นี่ลูกเธอเนี่ย ป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย ลูกเธอป่วยนอนอยู่โรงพยาบาล ทีนี้ ถ้าเรา รู้อยู่ เรารู้ว่าไอ้คนเนี้ย เสียงใคร
ปิดไมค์ก่อนก็ได้ค่ะปิดไมค์ก็ได้ค่ะ
สมมติว่า คนที่มาพูดเนี่ย โกหกเราว่า ลูกเราป่วยอยู่โรงพยาบาล แต่บังเอิญไอ้ลูกเราเนี่ย มันก็นอนอยู่กับเราในบ้านนั่นแหละแต่เขาอยู่ในห้อง เราเห็นอยู่เนี่ย เราก็ ไอ้คนนี้มันโกหกเราดีกว่า เราก็ไม่ทุกข์ถูกไหม <laughs> ไม่ทุกข์ แต่ถ้าเราไม่รู้อ่ะ ลูกก็ไม่ได้อยู่กับเรานะ ลูกอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไอ้คนเราบอกว่าเอ้านี่ลูกป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลนู่นน่ะ เอาละทีนี้ เราไม่รู้นี่ว่าลูกมันอยู่ที่ไหนยังไง อันนี้เราก็ต้องเชื่อเขาแหละ ความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหม เนี่ยตรงนี้มันก็ เป็นในเรื่องของ การสังขารความคิดปรุงแต่งนะ เนี่ย ถ้าเราไม่รู้นี่ก็คือว่า ไม่มีโอกาสรู้เลย แต่ถ้าเรารู้เราก็ไม่ทุกข์เห็นไหม แล้ว อีก ทีหนึ่งสมมุติว่า เราไม่รู้เนี่ยเราทุกข์แน่ๆนะ อีกอันหนึ่งเรา กึ่งรู้กึ่งไม่รู้ มันเกิดวิจิกิจฉาขึ้นมาเอ๊ะ ลูกเรามาเช้ามันยังดีๆมันจะไม่ป่วยได้ยังไงนะ หรือมันป่วยจริงหรือมันจะไปโดนอะไรยังไง โอ้อันนี้สังขารปรุงแต่งเยอะมาก เอ๊ะยังไงเอ๊ะยังไงเอ๊ะยังไง ทั้งสังขารทั้งวิจิกิจฉาลังเลสงสัยมากมายเยอะแยะมากมาย เนี่ย ทั้งที่เรื่องเนี่ยโกหกเหมือนกันนะ แต่ความปรุงแต่งมันไม่เหมือนกัน ทุกข์ไม่เหมือนกันสุขไม่เหมือนกันใช่ไหม ฉะนั้น ไอ้เรื่องที่มาสเตอร์พูดสอนเห็นไหมว่า สอนรูปนามขันธ์ห้าไป สอนเห็นความดับ สอนเห็นสุญญตา การโผล่ของตัวหนังสือที่โผล่มาจากสุญญตา มันโผล่ขึ้นมาแล้วก็สังขารเสร็จกอไก่ เชิญเรียนเชิญเนี่ย พออ่านเรียนเชิญเสร็จก็เรียนเชิญก็ดับไป ท่านผู้มีอุปการะคุณ ก็ดับไป ก็ดับดับดับไป ตรงนี้ เรา เข้าใจหมดแล้ว เราก็รู้ทั้งรู้แล้ว ว่า เรื่องราวทั้งหมด ของรูปนามขันธ์ห้าเนี่ย มันเป็นมายาทั้งหมดมันโกหกเราทั้งหมด แล้วทีนี้ เราก็ทุกข์เราก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมเราก็ทุกข์น้อยลงแหละ แล้วก็เห็นทุกอย่างมาตามความเป็นจริงแล้ว นะ แต่มันจะมี กึ่งรู้กึ่งไม่รู้ <laughs> เข้าใจก็ส่วนหนึ่งคือเข้าใจด้วยความคิดนั่นแหละ สภาวะก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยนะ อันนี้ ก็ยังไม่หมดใช่ไหม ทีนี้ถ้าไม่รู้เลยคือคนที่ไม่ได้เรียนเลยไม่ได้ อ่านขันธ์ห้าเลยไม่รู้เลยว่ากายใจนี้มันเกิดจากเหตุปัจจัยยังไง มันเป็นแบบไหน อย่างนี้แย่เลย นะทุกอย่างเดียว ทุกอย่างเดียวไม่ใช่ชาตินี้อย่างเดียวนะไปชาติหน้าชาติหน้าอีกนะ เกิดภพเกิดชาติเกิดภพเกิดชาติเหมือนที่มาสเตอร์ ได้พูดเมื่อกี้ เกิดภพเกิดชาติเกิดตัวเราขึ้นมา ภพชาติเกิดตัวเราขึ้นมาภพชาติเกิดตัวเราขึ้นมา เนี่ยอย่างนี้ตลอดไปนะ อ้าวดีงามนะคุณวรรณาอุตส่าห์จำได้นะมาสเตอร์สอนดีนะนี่ ดีงามเนาะเอามาแล้วก็ออกมาเจอสภาวะแล้วก็มา เอามาใช้กับชีวิตจริงๆได้ ทัน ก็โน้มกุศลได้เลยใช่ไหม อ่ะดีงามมีอะไรไหม
ไม่มีค่ะท่านกราบนอบน้อมขอบพระคุณในความมหาเมตตาของท่านทั้งสองนะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ วันนี้ก็จะเพียรปฏิบัตินะคะ ให้ได้นะคะมากที่สุดนะคะ เพื่อช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือครอบครัวและช่วยเหลือ นะคะประชาชนชาวไทยต่อไปค่ะท่าน
เก็บกุศล
ดีงามเนาะเพราะว่า
เก็บกุศลค่ะ
ทุกเรื่องราวเนี่ย message ที่มาหาเราเนี่ยนะจำไว้เลยว่า มันเป็น message ที่ไม่จริง